โปรแกรม Re-vaginal Repair นะคะ เป็นโปรแกรมที่จะคืนความอ่อนเยาว์ให้กับน้องสาวและช่องคลอดค่ะ ก็คือเป็นโปรแกรมใหม่ล่าสุดเลยค่ะของทางคลินิกนะคะ ซึ่งโปรแกรมนี้ใช้หลักการโดยการใช้พลังงานความร้อนนะคะ เข้าไปที่ช่องคลอดนะคะ ก็จะทำให้ช่องคลอดเนี่ยมันกระชับนะคะ แล้วก็แก้เรื่องช่องคลอดแห้งค่ะ ซึ่งเป็นปัญหาของสาวๆหลายๆคนการลดการตกขาวนะคะ ช่วยปรับสมดุลนะคะในช่องคลอดได้ด้วยนะคะ หัว probe เนี่ยที่เป็นเทคโนโลยีใหม่เลยนะคะ และก็ใช้เคสต่อเคสนะคะ ขนาดของหัว probe เนี่ยเดี๋ยวหมอจะให้ดู คือมีขนาดที่เล็กมากนะ คือเล็กพอๆกับนิ้วหมอเลย เล็กแค่นิดเดียวเท่านั้นนะคะ ซึ่งมันเลยทำให้หนึ่งก็คือไม่เจ็บนะคะ เจ็บน้อยระหว่างทำสองก็คือหัว probe เนี้ยเขาจะ sterile มาให้เลยใช้เคสต่อเคสนะคะ แล้วก็ทิ้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงปลอดภัยมากๆนะคะ หลังทำเนี่ยจะเริ่มรู้สึกเลยนะคะว่าช่องคลอดเนี่ยกระชับขึ้นนะคะ และก็สามารถที่จะใช้งานได้นะคะ หลังจากทำเนี่ยวันถึง2วัน กระชับขึ้นอีกภายใน1เดือนนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยเราทำครั้งเดียวเนี่ยก็จะรู้สึกได้แล้วนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่มีความหย่อนคล้อยค่อนข้างเยอะนะคะ ก็แนะนำทำต่อเนื่องค่ะเดือนละครั้งสัก3ครั้งเนี่ยก็ถือว่าได้รับผลลัพธ์ที่โอเคเลยค่ะ ซึ่งถามว่าเครื่องกระชับช่องคลอดนะคะ เหมาะกับใครนะคะหนึ่งเลยก็เหมาะกับคนที่แบบรู้สึกว่าช่องคลอดเนี่ยมันเริ่มหลุมนะคะ ไม่กระชับนะ คนที่แบบคลอดลูกนะคะ โดยวิธีธรรมชาติเนี่ยคลอดเองเนี่ยหลายๆครั้งนะคะ คนที่แบบใช้งานเยอะนะคะ แล้วก็คนที่มีปัสสาวะเล็ดนะคะ มีตกขาวนะคะ ก็สามารถที่จะมาทำโปรแกรมนะคะ Re-vaginal Repair นะคะของ ChrioClinic ได้ค่ะ